อะไรอย่างนี้
โอเคแต่ตอนนี้คุณเปิดแล้วผมขออนุญาตถามเลยแล้วกันคุณเห็นอะไรบ้างไหมที่นี่
ฮะ ความเชื่อของผมเนี่ยเชื่อว่าทุกที่มีหมด ส่วนใหญ่ของผมจะเป็นลักษณะว่าถ้าเปิดแล้วเราก็จะเรียกใครที่ต้องการความช่วยเหลือเนี่ยมา
อ่ะคุณลองเรียกดิ
แล้วเจ้าที่ที่เขามีอยู่ไม่มีความหมายเลยเหรอถ้าสมมติคุณจะเรียกใครมาก็ได้อย่างเงี้ย
ผมก็ต้องขออนุญาตครับ
ขอหรือยัง
ขอแล้ว
ขอที่ไหนขอข้างหน้าหรือ
ไม่ผมก็ขอด้วยจิตของผม
ขอด้วยจิตเลย
ใช่
อยากให้คุณลองเรียกหน่อย
ก็เรียกมาแล้วเนาะ
คุณเรียกแล้วเหรอ
ครับ
เรียกตอนไหน
ก็เนี่ยระหว่างที่เราคุยกันเนี่ย
คือคุณตั้งจิตเรียกเลย
ใช่
คุณเรียกใครมา
ไม่ได้เรียกใครมาเรียกบอกว่าใครที่อยู่บริเวณนี้ที่ต้องการความช่วยเหลือแบบสุดๆจริงๆเดือดร้อนจริงๆ
ให้มา
ให้มา
คุณผู้ชมครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะชมแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการชมด้วย
บอกได้
ตอนนี้มีใครมา
เท่าที่เห็นชัดๆเลยเนี่ยจะมีอยู่สองวิญญาณแล้วกันเนาะ